ด่วนพิเศษ สามหนึ่ง นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังลอดใต้สะพานกลับรถนะครับ ทางด้านใต้นะครับของบ้านคูบัวนะครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ สี่สิบ กว่านาทีนะครับ